สวัสดีค่ะแม่ครูเสงี่ยมจงจิตนะคะ คลิปนี้จะชวนทำยำมะม่วงนะคะ เพื่อสุขภาพอีกจานหนึ่งค่ะ เริ่มต้นนะคะ มะม่วงมาปอกและจะสับหรือว่าจะขูดให้เป็นเส้นก็ได้นะคะ ใส่กะละมังไว้ เตรียมเครื่องปรุงนะคะ มีมะพร้าวคั่วงาคั่ว กระเทียมซอย หอมซอย พริกขี้หนูซอย ผักชีซอย กุ้งแห้ง ล้างแล้วก็เอาอบในไมโครเวฟนะคะ ให้สุกสะอาด แล้วมาซอย เสร็จแล้วก็อบ หรือคั่วถั่วลิสงกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ปลาทูก็เอาย่างแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อนะคะ นี่ค่ะให้ดูเครื่องปรุงเห็นชัดๆอีกทีค่ะ นี่มะพร้าวคั่วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปผสมกันในกะละมังมะม่วงที่เราขูดไว้นะคะ ผสมให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็โรยถั่วทีหลังผสมผสมเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็นยำมะม่วงจานอร่อยแบบนี้นะคะ นี่เพื่อสุขภาพจริงๆค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ